ไม่เคยทำหรอก
เฮ้ย
ดึง
โอ้โหเหี้ย ปากดีจริงๆนะเราเนี่ย
ไม่ได้ปากดีอย่างเดียว อ๋อ
เอ้ยเสียงเสียงอะไรเมื่อเมื่อกี้เสียงอะไรอะ
อ๋อ
อืม ร้องติดร้องติดติดกันสักห้าทีดิ
มันไม่มันมีคนอื่นอยู่ด้วยไง
เฮ้ย
ต้องร้องกันสองคน
มีแค่เราสองคนเนี่ยตอนนี้จริงคุณน้าตัดทิ้งไปได้เลย
อ่ะ
เอ้ยกูชอบเสียงนี้ กูอยากได้ยินติดติดกันสักห้าทีวะ
มันไม่มีอะไรกระตุ้นอ่ะ
อืม
โอ๊ย
เด็กมันเล่าร้อนอย่างเงี้ย
ที่ตังก็มีนะเด็กเล่าร้อนแต่ว่าพอมาเจอก็เอาจริงๆก็
อ่ะ
นะ
อือหือ เอ้ยพี่ อันนี้อันนี้คือ รูปพี่เลยวะน่ะ
ไม่ใช่ ไหนผมหัวเหรอ
ก็เนี่ยรูปรูปในเนี้ยใช่
ใช่ลูกพี่แต่พี่เพิ่งไปย้อมผมดำมา
เด็ด หูอย่างแน่นเลยหูอย่างแน่นเลย
แน่นทุกตรงอ่ะโดยเฉพาะ
อือหือ กูอยากพิสูจน์อ่ะ
ต้องลงมาตังที่ได้ไปสูตรแน่
อือหือมึงเอ้ยมึงเอ้ยมึงเอ้ยกูจะใส่ให้ไม่ยั้งอ่ะพี่รู้จักไอ้นี่ปะ ตอนเด็กๆพี่เคยเห็นไอ้นี่คอปเตอร์ปะ
อะไรนะ
คอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์อะตัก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 อะ
อ่าอ่า
เออเคยได้ยินแล้วนะ
ก็โกนมวยก็โกน ฟังรู้เรื่องไหมภาษาใต้ฟังรู้เรื่องไหม
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องแต่อยากได้ยินเสียงคางเสียงตายอ่ะเสียงตายคางอ่ะ
เสียงใต้ทางมันมันก็เป็นภาษาทางการนะมันไม่ได้เป็นภาษาใต้
เอ้ยประมาณยังไงอะครับ
ไม่อ่ะไม่เอาอ่ะต้องอยากให้มาฟังใกล้ๆหู
เอ้ยซ้อมซ้อมก่อนได้เซิร์ฟเซิร์ฟ
ไม่ไม่มีไม่มีซ้อมอันนี้เอาจริงอย่างเดียว
กูก็กูก็เอา จริงแหละจริงเอา
อะไรนะ
จริงแหละเอา
มาเถอะ
อื้อ กูชอบอ่ะ
ถามจากน้องเราได้นะ
ทำไมอ่ะ
น้องมันรู้ทุกอย่างเพราะว่าจะมารีวิวทุกคน
นี่ เด็ดแล้วแหละเด็ดเปล่าเด็ดเปล่า
เด็ดไหม
พี่สาวเด็ดเปล่าพี่สาวเด็ดเปล่า
น้องเด็ดไหมล่ะ
เราก็ว่ายังเฉยๆอยู่นะ
แต่ก็ต้องลองแล้วแห แบบนี้
อือหือเจ๋ง
เธอจะเด็ดไม่ออกเลยนะ
เจ๋งกูจะรอให้โหนกช้ำเลยอะ
อืม อืม
เนี่ยเด็กมันว้อนอย่างนี้แหละเจ๋ง อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อืมกูชอบจังเลย
เด็ดไม่เด็ดนะดีเจอราร์ดเคยไดเรกมาแล้วนะจ๊ะ
อือหือมึงเอ้ยมึงเอ้ยมึงเอ้ยกูจะล่อให้ล่องถลอกเลย
ดีเจอราร์ดกับ
จะล่อให้ล่องถลอกเลยอะ
ดีเจอราร์ดกับใครนะ ไม่เคยทะเลาะนะ
เฮ้ย
ดึง
โอ้โหเฮีย ขอกอกลับไปสักนิดนึงนะ
<laughs> กอกลับไปมาเมื่อกี้มันต้องกอ เออกอไม่ได้วะ
เอ้ยเอากอไปเมื่อกี้เลยเอาเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลย <laughs> กูไม่กอกลับละ นี่ <laughs> กูชอบ
ก็นึกถึงใครวะ ถึงอันนั้นในที่มันจะพูดว่าเชียบเชียบเชียบ
มึง อันนั้นบอกอะไรเชียบเชียบเชียบอันเนี้ยเย็ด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 
เสียบอันนี้อันเสียบเสียบใช่
อะไรนะ
อันนี้คือเสียบเสียบเสียบใช่
โอ้โหแทงแทงแทงเนี่ย
แล้วจะได้รู้ว่าการโดนแทงมันเป็นยังไง
โอ้โห
อาจจะโดนผู้หญิง
อะไรนะ
มาแทงก็ได้
อ่ะอาจจะอะไรนะ
อาจจะโดนผู้หญิงจับมาแทงเองก็ได้
กูก็อยากจะโดนจับบ้างเลยวะอืม จับก็จับให้รอบนะครับ
โอ้มือใหญ่อยู่นะ ปากใหญ่กว่า
เฮ้ย อ่ะปากใหญ่กว่าด้วยเย็ดเจ้า อ่ะช่วงช่วงนี้ใหญ่ไหมช่วงนี้ใหญ่ไหม
ทำไม อันนี้ไม่ใหญ่เท่าข้างล่างเอ้ย
อื้อหือ มึง
ขายของเก่งจังเลยอ่ะ
เอ่อถึงจะอายุจะน้อยแต่ประสบประสบการณ์ไม่น้อยนะครับบอกเลยแค่นั้นแหละ
มาลองบ้างอยากลองบ้าง
อืมประสบอย่าให้กูได้ไปตังค์แค่นั้นแหละมึงเอ้ย
ก็มาดิครับ
เดี๋ยวหมดโควิดเดี๋ยวกูต้องไปเที่ยวตังค์แล้วว่ะอืม
ไม่ต้องบอกโควิดหรอกมาได้
เยสสิบ
ไม่ได้ปิดบัตรนะ
สิบสี่วันเลยนะ
ก็มาโดยไม่ต้องบอกไง
อือหือ
มาเถอะ
กูจะไปนอนไหนเนี่ย
โรงแรมเยอะแยะ
เย็ดดาวโอ้ย
ลงจากชั้นสามลงมาชั้นหนึ่ง
อื้อหือ เสียงดีเสียงดีขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเพื่อนกูมันอยู่ชั้นสี่กู ชั้นสอง อีดอกอีเป็ดนู้ลงมาเทียมสูงบันไดยังไงได้ยินเสียงกูค่ะมาเคาะประตูก๊อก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 เดี๋ยวกูเรา
สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ ดังขนาดนั้นเลยเหรอไม่เกรงใจห้องข้างๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ลืมตัว
อ๋อลืม
ไม่รู้ว่าห้องแบบ
อะไรนะ
ไม่คิดว่าห้องไม่เก็บเสียง
อ๋อรอบเต็มที่เลยใส่ไม่ยั้งเลย กูอยากชอบเลยว่ะ
แต่โลแกนของกูต้องบีบคอเท่านั้น
อือหือมึงเอ้ยมึงเอ้ย
แบบนี้ทำไมเราถึงตัดผมหน้าม้า
อะไรนะ
ทำไมถึงถึงตัดผมหน้าม้ารู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขารู้หมด
โอ้ ลองเปิดสักนิดดิ
อืมถ้าเปิดนี่ <laughs> น่าพูดนะ
โอ้โห เงย หน้าหน้าผากยังขนาดนี้อ่ะ
แล้วกูจะไปไหนแล้วใช่ไหม
อลังการงานสร้างเลยปะเนี่ย
ไม่ได้สร้างมันมาเอง
โอ้โหเต็มที่เลยวะใหญ่วะ
ห้ามือปิดห้านิ้วปิดไม่มิด
อะไรนะ
ฝ่ามือปิดไม่มิด
อื้อหือไอ้เหี้ยมันมันใหญ่ขนาดนี้เหรอ เอ้ยอะไรอะเธอกระซิบอะไรอะ
ขอดูมือใหม่ดิ
เอ้ยอยากดูอยากดู แหม
เป็นหมอดูนะเนี่ย
ดูว่า
ดูว่าไข่ใหญ่ไข่เล็ก
อื้อหือ ยันไข่เลยเหรอ จริงหรือเปล่าไม่อยากเจอจังๆเลย เฮ้ยอย่าสั่นบ่อยดิอย่านั่งสั่นอย่างนี้บ่อยดิ อ๋อ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันช่างแน่น ช่วยปะช่วยไหมช่วยรวบไหม โอ้โห ตังนี่บึ้มทุกจุด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยตั้งเนื้อมันต้องแน่นปะ
ช่วยปะช่วยไหม ช่วยไหม อ่ะเอ๊ะเธอเธอร้องอย่างนี้ดิ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ดูน้องเขาทำนะ เธอมีซิกแพคไหมน้องเราถาม
มึงจะเดี๋ยวไม่ได้ใช่ไหมถ้าจะพูดขนาดนั้น
ไม่ไม่มันมันถามว่ามีซิกแพคหรือเปล่า
ก็มีอยู่นะ
ไหนดูหน่อย
ไม่ หลอกดูหอกกู
ไม่หรอกขอตรงๆ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ต้องมาดูที่ห้องเราอะดิ
ไม่เธอต้องมาตังซีดีเธอต้องมาตัง
เออ เออลืมไปลืมไปต้องไปตังค์นี่หว่า
เออต้องมาตังก่อนคือครั้งแรก
ครั้งแรกด้วยอื้อหือไม่น่าจะครั้งแรกนะเราอะ
ครั้งแรกเรายังบริสุทธิ์ของเราใจ
โอ้อยากเปิดซิงเลย
ในรอบโควิด
อะไรนะ
เรายังบริสุทธิ์ในรอบโควิดนะ
ในรอบโควิดโอ้ห่างกันห่างหลายเดือนแล้วอะเนี่ย
โควิดรอบใหม่นะเราเรา
อืมล่าล่าสุดนี่มาล่าสุดนี่
เดือนไหนไว้เดือนกี่วันที่แล้วไว้ดอก
โอ้กี่วันที่แล้ว
ไม่มีแฟนนะแต่ไม่ค่ะ
เจ๊ดพูดไปเล่นไป
ก็ค่อยแบบ ก็มันต้องมีของมันต้องมีไหม
อ๋อเคยแบบ
แรก
เคยแบบเอ่อติดใจคนนี้แล้วเรียกกลับมาอีกไหม
ไม่เหรอ มีแต่เขาติดใจแล้วเรียก
เยโด <laughs> ทำไมไม่อยู่กับแพงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมได้ระบมชอบช้ำไปนะ
อ๋อรู้แล้วตอนตอนนั้นน่ะที่ไปอ่ะบ้านแฟนเขาอยู่กำแพงเพชร
อ้าวเหรอ ลองมาอีกสักครั้งปะล่ะ
ต้องมีแฟนอยู่กำแพงเพชรอะถึงจะไป
เออก็ต้องเป็นเราแล้วล่ะจริงจังหวะเนี้ย จุกกูรูดิ
จะเล่นเกมมาแต่ stream เกมปะ
ไม่ครับผมเราเป็นคนที่ไม่เล่นเกมเลย
เก้าอี้ไม่ใช่นะ
เราซื้อมาไว้นั่งดูบอล เมื่อวานเราดูแดงเดือด
เป็นเมนเหรอ
เฮ้ยแดงเดือดถือจากแดงเดือดปะ
ไม่รู้จักไม่ค่อยดูบอลนะ
เปิดทิ้งอะ อืม โอ้โห ดูดใหญ่เลยดูดใหญ่เลยเย็ดจอ
อยาก อยากดูจังอืออยากดูอยากดู
ถ้าดูดไม่สิ้นอย่าพูดกับพี่นะน้องไม่
ก็น้ำก็ไม่เคยคายอ่ะเนาะ
ไอ ของกูน่าจะเต็มอะ
เสียดาย
อะไรนะ
เสียดาย
อะไรนะ
เสียดายของ
แน่นอนมันก็ต้องกลืนเนี่ย
ทุ่มคอเลยกู โอ้ยมันดอก
<laughs> ข่มครอ เนี่ยเดี๋ยวเราจะกินสับปะรดแล้วสี่สักสี่ห้าเดือนติดเลย
มันหวานจริงไหมวะ
โอ้ก็ต้องลองแล้วแหละเจง บำรุงตัวเองอะอืมเจ็บ
ไม่แต่ว่าถ้าเธอกินสับปะรดแล้วเธอต้องห้ามกินเนื้อด้วยนะ
เฮ้ยเราทำได้อยู่แล้วเพื่อเธอ
กินผักเยอะๆผลไม้เยอะ
อืม แน่นอน แน่นอน
อ่าเขาได้เบา
เออ
เอา
<laughs> อะไรนะ
ไม่งั้นน้ำมันจะคาวนะ
เยสเซียน
บ้าเราไปอ่านเจอ
อ๋ออ่านเจอใช่ไหม อืมแต่ก็กลืนไม่คายนะอ่านเจอ เฮ้ยอย่าเอาหน้ามาใกล้นะวงยัดเข้าไปในปากเลยนะเอา
โอ้ยอยากเจอจังนี้ของไอ้ไหน
เออ อืมกูก็อยากเจอจังเลย แต่ ไม่คิดจะลุกเดินไปไหนบ้างเหรอพี่
เนี่ยว่าจะไปฉี่อยู่ไปด้วยปะ
เอาดิเอาลุกสักทีหยิบโทรศัพท์
มันบอกให้ลุกสักทีมาได้พาไปให้พาไปบ้าง
เออลุกสิเอาหยิบโทรศัพท์ลุกยืนเลยก็เดินเดินเดินไปเลย
เราเป็นคนดังมาทำอะไรปัจจุบันไม่ได้
ดีคนดังไหนไหนอะ
ไม่
อะไรนะ
หมายถึงเสียงอะดัง
เอ้ยดดเสียงดังยังไงอะ
คุยเดี๋ยวมึงต้องหยิกตัวกูอีก
เออ
โอ้ย อันนี้อุ้ยเจ็บ
โอ้โอ้อันนี้มันไม่ได้อะเสียงนี้ไม่ได้ป่ะ
เสียงไหนนะอ๋อ
อืม กูชอบ แม่
มันต้องมันต้องเจ็บอ่ะมันต้องเจ็บตัวถึงจะมีเสียงอ่ะ
มึงได้เจ็บช่วงล่างแน่เลย
ถ้าไม่เจ็บมันจะไม่มีเสียง
อืมมึงได้เจ็บแน่เลยมึงได้ระบมระบมชอกช้ำอะ ถ้าอยู่กับกูนะมึงได้รู้เลยว่าแบบไอ้เหี้ยขาไม่มีแรงเป็นยังไงอะ
ไม่มีค่ะไม่มีทาง
เย็ดดอสู้ตายวะคนเนี้ย
ไม่มีทาง
ไม่ร้อนจริงๆเหรอ
หนาวที่ตอนนี้หนาวแล้วเนี่ย
เอาเหรอ โทรศัพท์เข้าเหรอ
มันไม่มีอะไรให้สั่น
เอาโทรศัพท์เข้านึกว่าโทรศัพท์เข้าเห็นสั้นๆ แน่แน่ไม่ค่อยจะเท่าไหร่อะเนี่ย
ไม่มีมันไม่มีนมไม่มีถามดูเดียว
อ๋อนมไม่มี
เออนมเล็ก
อืมนมเล็ก
จริงอันนี้พูดจริงจริงจัง
อัน อันนี้จริงจังเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมแม่ให้มานิดเดียวแต่ว่าข้างล่างไม่ให้มาเยอะ
เอาเหรอเย็ดดอกูสนใจข้างล่างแล้วกูไม่สนใจข้างบนแล้วตอนเนี้ย
นมนมเล็กนมใหญ่เขาก็ดูดแค่แค่หัวมัน
เย็ดดอกูเลียทั้งเตาเหรอ
ไม่ได้เลียแล้ว
อืมเลียดิ
ดูเข้าไปให้หมดนะทั้งเต้าอ่ะ
อืมกูเลียลงไปข้างล่าง เอ้ย เหมือนจะโชว์คออะไรก็ไม่รู้อะ นี่นี่เล่นปลายด้วยเย็ดดอ
มันต้องถูถู
อะไรนะ
ถูมันต้องมาถู
เย็ด กูนี่อยากชอบเลยวะ
แป๊บหนึ่งแม่โทรตามไอ้สักอย่าง